สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ที่มาทดสอบแห test แหก่อนส่งนะครับก็ส่งให้พี่น้องเพิ่นอยู่เชียงใหม่นะครับเพิ่นสั่งมานี่ก็เป็นแหฝรั่ง ของค่ายอีสานโปรดักชั่นนะครับ
จักเส้นจักเส้น
เป็นแห2เส้นเคิงเอ็นเบอร์25ยาว5ศอกครับพี่น้อง5ศอกเต็ม ลูกเบอร์10หรือว่าเบอร์0นะครับหนัก เท่าไหร่4โลครึ่งถึง5โลเลยแหละครับนะแล้วก็แถมฟรีสายคันได ยาว10เมตรนะครับสายคันไดแบบดี นี่ครับเบิ่ง ชุดลูกหมุน นี่ก็ลูกหมุน อย่างดีเลยครับทองเหลืองนะนี่ก็สายเอ็นอย่างใหญ่ครับ24เซนนะ ใส่บล็อกใส่หยังอย่างดี นะฮะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับถ้าเกิดมาทดสอบ ก่อนส่งนะครับเพื่อความแน่ใจ พูดจะมีอาจารย์สร้างน้ำกำกับนะ
ผู้บาใหญ่
ผู้บาใหญ่ครับ
เออ
อาจารย์
เออ
นะ อันนี้ก็ไว้วานทั้งอันนี้เขื่อนทั้งฝายทั้งสะพานครับพี่น้อง ก็นานี้ก็มีพี่น้องจากสุรินทร์เอาไป ติดใจครับโอ้ยส่งคลิปวิดีโอมาแหจาตุยหมานแห้งมาสั่น แล้วก็สั่งเพิ่มอีกเป็นแห9ศอกตัวนี้5ศอกนะพี่น้อง บ่ต้องวานแห้งครับถ้าวานแห้งมันตีกลับนะเฮ็ดที่ข้อให้ก็ออกครับ
ก็ต้องโยนแห้ง
แหผมนี่
ลงนวง นั่นคุณ
นี่ครับ มันก็ที่ซ้ำหาศอกนะพี่น้อง
เออมันก็ซ้ำหาศอกแล้วเนาะ
นี่ครับ นี่
มันเก้าศอกมันก็เต็มเบิดที่เดินนี่
ครับ เพราะว่าแหเฮา สิมาพื้อออกว่ามันออกบ่นะ
เออว่าเจ้ามันสีกบา
นี่ครับแบนแต่แหละครับ เอ็น25นี่เอ็นปราบเซียนเด้อครับเด้อ2เส้นเคืองใส่เอ็น25นี่คณิตบอดีนี่บ่ออกเลยครับ เพราะว่าเนื้อแหมันเค็งมันตึงมันสิดึงกัน นะแต่ของตัวนี้ไม่มีปัญหาครับ นี่
โยนแห้งบ่ได้ ถ้าโยนแห้งแล้วไปเป็นหมอกวันเสาร์
โยนแห้งมันตีกลับ ครับโยนแห้งมันตีกลับ นี่คือไอ้เบิ้งนะพี่น้อง กะทิกว้างประมาณนี้ครับนี่คือหาศอก มันสะดวกบ่ต้องเฮ็ดยาว อันยาว เขาไล่ยากเนาะมันบ่คือแหไทย นะ
เออตัวนี้
บาดที่มาเบิ่งการทำงานของมันครับ พี่น้องเอา
อ่า
เขาก็ ห้าวห้าวตึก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 มากสิ
อืม
เพราะว่าเฮาวานอยู่จากที่สูงมาที่ต่ำเนาะเฮาสิตุ่มมันบ่ได้แต่แหฝรั่งเฮานี่ตุ่มได้ครับบ่มีปัญหาเอา เบิ่งไทยมันเต็มครับตากล้อง นี่เฮาก็ตึกตึกมากสิ
อยู่ที่สูง
สมมุติว่าเฮาอยู่เทิงสะพานครับ นี่ เฮาก็คอย หยอกหยอกหยอกมาจังสิไอ้ลูกมันแล่นเข้ามาหากัน
เอออยู่เทิงห้านอยู่เทิงสะพาน
มันยุ่ม นี่กันลูกแหมันตุ่มกันแล้วนี่
เออ
ปลามีเท่าไหร่หอบมาหมดครับปลาสิเต็มถุงนี่เลย นะ มันเหมาะสำหรับวานพวกปลาหน่อยนะครับปลาขาวสอยปลาอีไทยปลา ปดปลายังก็ได้เนาะ
เออ
พ่อใหญ่ นะครับได้หมด นะครับปลาใหญ่นี่ถือกันอยู่ได้ครับบ่ขาดเด้ เพราะว่ามันมีความยืดหยุ่นสูงนี่ถุงมันเผาใหญ่
นั่นถุงมันถุง
นี่ครับตำปึ้งปึ้งนี่บ่ขาดเด้
เออ
นี่ครับ
บักใหญ่ทอเสาเฮือนก็นอนกูรูอยู่หั่นเออ
นี่ตัวใหญ่นี่ตำมีแต่ปิวไปหนาเบิ้งเบิ้งเบิ้งเลยนะเอาอยู่ครับ ก็สิเป็นประมาณนี้นะ
แหฝรั่งบ่คือแหไทยแหไทยมันเข้าสั้น
นี่ครับ นี่คันในปลานี่หลายๆนี่ว่านถือฝูงว่านี่หอบขึ้นมาเลยครับ ก็ จังหน่อยก็สิเอาไปส่งแหละครับส่งไปไกลแห้งนะพี่น้องจากทางเชียงใหม่นะรถโทรมาอยากได้หลายครับเลงมา 3-4 รอบแล้วผมก็ติดธุระนะครับ ส่วนพี่น้องอยากได้ก็ต้องแบบโอ้ยต้องสั่งทำนะครับเพราะว่า บ่ได้เฮ็ดสต็อกไว้เฮ็ดบ่ทันนะเพราะว่าผมต้องเฮ็ดเองนะครับ
บ่ได้เฮ็ดล่วงหน้า
มันเฮ็ดตามสั่งนะคันส่วนราคาก็ตัวนี้ก็อยู่ที่
เฮ็ดตามออเดอร์
1,750 บาทครับนะมีบริการเก็บเงินปลายทาง หรือว่าที่โทรมาคุยกันได้นะครับเด้อ 0821315727 นะครับจาตุยอีสานโปรดักชั่น นะสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้สนิทครับผมไปส่งของให้เพิ่นก่อนครับสวัสดีครับ